คอนเทนต์ที่ดีนะฮะบวกกับ Offer ที่โดนใจนำไปสู่ยอดขายถล่มทลายทำอย่างไรดูไลฟ์นี้ครับ ก่อนเริ่มต้นเลยครับย้ำกันอีกรอบนึงครับสำหรับใครที่ดูผ่าน YouTube ตอนนี้อยู่นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับนะฮะรวมถึงคนที่ดูผ่าน Facebook ตอนนี้ไลค์อย่างเดียวติดตามเนี่ยไม่พอแล้วครับอย่าลืมกดรับการแจ้งเตือนนะฮะ See First เห็นเป็นอันดับแรกนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดนะฮะโอกาสในการที่จะรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆแบบนี้กับนินจาตลาดกับผมอาจารย์ออดี้นะและทีมงานที่คอยส่งเนื้อหาเรื่องราวดีๆให้กับพวกเราตลอดเวลาทั้งภาพทั้งเสียงทั้งวิดีโอนะฮะแล้วก็จะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับนะฮะอย่าพลาดทีเดียวนะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มเนื้อหาวันนี้ในสไลด์กันเลยดีกว่าครับอ่ะไปดูกันครับไปนะครับ โอเคนะครับเรื่องวันนี้ครับคอนเทนต์ที่ดีบวก Offer ที่โดนใจนะครับนำไปสู่ยอดขายถล่มทลายนะครับยังไงนะครับก่อนอื่นขออนุญาตทวนกลับไปเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนผมพูดถึงเรื่องนี้ถ้าจำได้ โอเคพูดถึงเรื่องของการใช้เครื่องมือบน Facebook นะครับ Ad Manager หลังบ้านของ Facebook นะครับการหา Audience นะฮะมาจาก Insight Audience Insight นะครับรู้กลุ่มเป้าหมายจากหา Audience Insight คือยังไงก็ตามแต่ทิ้งเรื่องนี้ไม่ได้ถ้าคุณจะทำคอนเทนต์ให้ดีคุณอยากได้ยอดขายถล่มทลายคอนเทนต์ต้องดีซึ่งคอนเทนต์จะดีได้อันดับแรกคุณต้องมีก่อนคือ คุณต้องมีกลุ่มเป้าหมายก่อนถ้าคุณหากลุ่มเป้าหมายไม่ได้ให้ตายยังไงคอนเทนต์คุณก็ถ้าได้นะก็ฟลุกอะนะฮะเพราะฉะนั้นกลุ่มเป้าหมายสำคัญมากคือเรื่องแรกที่คุณต้องรู้ต้องเข้าใจก่อนเลยแล้วผมอธิบายไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับกลับไปดูได้ที่ อี พี ที่สามสิบนะฮะผมพูดเรื่องนี้เอาไว้ว่าเทคนิคในการหากลุ่มเป้าหมายหายังไงไปทำก่อน นะไปทำก่อนนะครับไปทำเรื่องนี้ก่อนนะครับโดยการหนึ่งในนั้นก็คือใน Audience Insight นะซึ่งยังมีอีกหลายเรื่องมากนะครับอยากรู้ใครไม่ดูสัปดาห์ที่แล้วกลับไปดูนะครับนะฮะกลับไปดูซะนะครับวิธีการง่ายๆคือไปหานะฮะ Audience ที่คุณคิดว่าน่าใช่นะเสร็จแล้วปุ๊บคุณก็ไปเลือกกลุ่มเป้าหมายนั้นมาแล้วลองดูซิว่าพวกนั้นเนี่ยเขาเขามีความสนใจอะไรเขามีพฤติกรรมยังไงเขาดูเพจอะไรนะไปดูข้อมูลเอา ทีนี้ครับต้องบอกงี้ก่อนครับว่ากังวลเรื่องของคุณภาพของคอนเทนต์ กังวลเรื่องของความสวยงามของ graphic design สีสันถ่ายต้อง perfect ต้อง professional นะฮะมีใครรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นบ้างไหมฮะ ผมผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าจะทำคอนเทนต์ให้ดีมันต้องแบบถ่ายวิดีโอต้องถ่ายรูปดีๆต้องใช้กล้องดีๆต้องมี production ต้องจ้าง outsource หรือเปล่าซึ่งทำได้ก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ในฐานะของผู้ขายอย่างพวกเรา SME หรือธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมจริงๆคุณสามารถทำคอนเทนต์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ perfectionist ในเชิงของ เอ่อการทำให้มันสมบูรณ์แบบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ๋ากราฟิกสวยๆแบบแบบแบรนด์ใหญ่ก็ทำก็ได้นะครับซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตผมเอาตัวอย่างคอนเทนต์นะฮะ เซตหนึ่งเนี่ยมาให้พวกเราดูกันนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ ขาย คือขายอ่ะในมุมในมุมของ beauty แล้วกันนะครับ ผมผมขออนุญาตขอสองแบรนด์นี้มาให้พวกเราดู ไม่ใช่การเปรียบเทียบ แต่เป็นการให้มุมมองความรู้กับพวกเราว่า เฮ้ย ไม่จำเป็นเลยนะครับ การทำโฆษณาสินค้า ไม่จำเป็นต้อง perfect ทำแบบนี้ก็ได้ นึกไหมฮะ เอาภาพที่เป็น real ภาพที่ถ่ายทำไลฟ์หรือไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ครับ เป็นภาพที่แบบเป็นวิดีโอที่ถ่ายง่ายๆนะครับ Facebook ชอบอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำแบบทางนู้นด้านนู้นก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ใหญ่ที่เขาขายกัน แต่ว่าทำก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพราะอยู่ที่ว่ากลุ่มเป้าหมายจริงๆของคุณเป็นใคร ถ้าคุณเข้าใจในกลุ่มเป้าหมายของคุณ รูปแบบของคอนเทนต์เฮ้ยมันเป็นยังไงก็ได้ ขอให้สื่อความหมายให้ชัด ขอให้พูดตรงใจคอนเทนต์เถอะนะฮะ คุณไปดูตอนนี้เหอะ TikTok ใน TikTok คุณจะเห็นเลยว่านะครับ หรือแม้กระทั่ง Facebook เองก็ตาม หรือในใน YouTube ก็ตาม คุณสังเกตเถอะว่าคอนเทนต์ที่เป็นแบบ production ไม่ได้ดี ไม่ได้ไม่ได้สวยหรู ไม่ได้ไม่ได้ดูเลิศ แต่ว่าแต่ว่าเข้าใจใน ผู้ผู้ฟังผู้ดูอะนะฮะ รู้สึกว่ากินใจผู้ฟังผู้ดูอะบางโดนกระแทกใจอะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นไงฮะ คนเสพเยอะ ด้วย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นครับที่ต้องมาให้ perfect นะฮะ แบบไหนก็ได้ แต่ขอสำคัญอย่างเดียวคือหนึ่งต้องรู้กลุ่มเป้าหมายสองคุณต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายคุณต้องการอะไรนะฮะพูดถึงอะไรคิดอะไรมีความรู้สึกยังไง คุณพูดในมุมนั้นของเขา แล้วทำคอนเทนต์ออกมาให้ได้งั้นเรื่องนี้ผมขออนุญาตปัดไปก่อนเลยนะฮะคอนเทนต์ดีแบบนี้แบบไหนก็ได้ ขอให้พูดเรื่องของลูกค้าให้ได้ โดยที่เชื่อมโยงกลับมาหาความเป็นแบรนด์ของเราให้ได้ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ครับสังเกตครับโฆษณาทั้งสองตัวโฆษณาทั้งคู่นะครับนะฮะทางซ้ายก็โฆษณาทางขวาโฆษณานะครับก็มียอดไลค์ยอดแชร์กันพอสมควรทีเดียวนะครับอยู่ที่ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใคร แล้วคุณต้องการจะสื่ออะไรกับเขา ตรงใจกลุ่มเป้าหมายแค่ไหนเพราะฉะนั้นเรื่องคอนเทนต์นะครับไม่จำเป็นต้อง perfect สวยหรูต้องออกแบบกราฟิกสวย สวยก็ดี แต่มันไม่ต้อง perfect ก็ได้อะมันก็ยังขายของได้นะครับโอเคนะครับนี่คือสิ่งที่บอก ผมก็เลยยกตัวอย่างอันนึงขึ้นมาครับให้เป็นเป็นสินค้าตัวอย่างสักอันหนึ่งเช่นนะครับนะฮะถ้าผมมีสินค้าที่เป็นตัวนี้ครับ ยาสมุนไพรแคปซูลครับรักษา โรคเบาหวาน ถ้าคุณจะขายยาสมุนไพรแคปซูลรักษาเบาหวาน คุณ จะเริ่มต้นทำคอนเทนต์ยังไงอ่ะมาดูตรงนี้กันก่อนแล้วกันพวกเราจำเรื่องนี้ได้ไหมครับผมแบ่ง step ออกเป็นสาม step step สาม step ที่ผมเคยแบ่งเอาไว้ มันมีแบ่งแบบนี้ คุณไหมคุณยัง aware consi และก็ conversion โอเค ตอนนั้นที่ผมพูดเอาไว้ว่า เอ้ย เอาแค่นี้เนี่ยนี่นี่คือ journey หรือ funnel นะครับ การออกแบบคอนเทนต์ของคุณก็เช่นเดียวกัน ครั้งที่แล้วผมพูดถึงเรื่องเครื่องมือเอาไว้ การออกแบบคอนเทนต์ของคุณครับ ในช่วง aware ครับนะฮะ ผมใช้คำว่า cold audience consi นะฮะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ warm นะฮะ audience อบอุ่นขึ้นมานะฮะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ hot audience คุณแม่จำได้ป่ะครั้งที่แล้วพูดเรื่องนี้ไป ใครนึกไม่ออกกลับไปดูย้อนหลัง เดี๋ยวคุณให้นิดเดียวพอนะครับ ถ้าพูดในภาษาที่แบบฟังง่ายฟังคล่องกว่านี้หน่อย ก็ช่วงนี้ช่วง aware นะฮะ คือช่วงอ่อยหรือเสนอหน้า คุณคุณไหมโอเคนะฮะ นี่คือช่วงเดียวกันนะครับนะฮะช่วง warm ครับ ชวนคุยครับนะฮะชวนคุย ชวนกินข้าว ดูหนังก็ว่านไปนะครับ ช่วง hot ครับ นี่ขอเป็นแฟนเลยครับ โอเคจำได้เนาะนะฮะวันนี้ผมจะเล่าเรื่องนี้ใน step แบบนี้ให้ฟัง คุณจะใช้อันไหนก็ได้นะนะฮะจะใช้อันไหนก็ได้นะฮะนะฮะผมจะเอา สาม ตัวนี้พูดแล้วกันวันนี้นะครับ ซึ่งจริงมันคือเรื่องเดียวกัน step สาม step นี้ครับใช้ได้ทุกทุกเหมือนเดิมครับนะฮะเพียงแต่นะฮะเวลาเริ่มต้นต้องเริ่ม step แรกก่อน step นี้ก่อนนะจ๊ะนะฮะ awareness นะครับช่วง cold นะฮะช่วงอ่อยหรือเสนอหน้าครับ เพราะนั้นคอนเทนต์คุณต้องเริ่มต้นจากการนะครับนะฮะเสนอหน้าก่อนนะฮะอ่อยก่อนนะครับนะฮะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ ซึ่งคอนเทนต์ในการอ่อยเริ่มต้น ผมเริ่มต้นจาก cold audience ก่อนนะฮะ cold audience ยังไงอะยังไงอะโอเคอ่ะมาดูเฉลยกันครับ ลักษณะของการอ่อยมีหลายรูปแบบมากนะฮะมีหลายรูปแบบมากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมยกตัวอย่างมาหนึ่งรูปแบบให้ดูกัน ให้หนึ่งรูปแบบพอนะฮะที่เหลืออยากรู้ไปดูต่อในคอร์สนี้ <laughs> ข้างล่างนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ราคา up ขึ้นมา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทแล้วนะครับ มันจะ up ไปกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับในวันสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากรู้มากกว่านี้ไปดูเพิ่มนะครับในคอร์สในในคอร์สนี้นะครับ แต่วันนี้ผมดึงมาหนึ่งอย่าง ผมใช้หลักการสร้าง awareness นะครับ คือคอร์สนี้ไม่ได้สอนแค่ยิงโฆษณาอย่างเดียว แต่เป็นการสอนยิงโฆษณาพร้อมกับการทำคอนเทนต์ให้เหมาะสมกับช่วงจังหวะของการยิงโฆษณาครั้งนั้นด้วย ว่าจะยิงแบบไหนยังไงดี และคอนเทนต์แบบไหนยังไงดี มาดูกันครับ หนึ่งในนั้นคือ เอาความกลัวมาใช้ครับ เช่น เบาหวานไม่ใช่เรื่องไกลตัว เป็นแล้วมีโอกาสหายน้อย นี่คือยื่นเอาความกลัวไปเลยครับ นี่คืออันแรก วัยหนุ่มอย่านิ่งนอนใจ เบาหวานไม่ได้ไกลเกินตัวคุณ โอเค หรือ มาเงียบกว่าผี ตอนนี้ก็โควิดแล้วล่ะครับ <laughs> นะเงียบกว่าผีนะ โอเค นอกจากโควิดแล้วเบาหวานก็ด้วยครับ มาเงียบกว่าผี คนไทยหนึ่งในสี่ป่วยเป็นโรคเบาหวานครับ แต่ไม่รู้ตัว เพราะไม่ปรากฏอาการ เช็คเลยเดี๋ยวนี้ว่าคุณเป็นเบาหวานหรือไม่ด้วย checklist ง่ายๆ แค่เพียง แปด ข้อ คำถามคือ อันนี้ เป็นจริงไหมฮะ หลายคนผมอาจจะเป็นเบาหวานก็ได้นะตอนนี้แต่ผมไม่รู้ตัว แล้วกำลังพูดถึงวัยหนุ่ม ด้วยเห็นไหมฮะ มาเงียบกว่าผีเห็นไหมฮะ เฮ้ย มันคือเล่นกับความกลัว ประเด็นคือถ้าวันนี้คุณไม่รู้ตัวว่าคุณเป็นเบาหวานหรือเปล่า แต่คุณได้เห็นคอนเทนต์ออกมาอย่างนี้ มีแนวโน้มประมาณนึงแหละที่บางคนอาจจะกดเข้าไปดูต่อ เฮ้ย ยังไงวะ ลองอ่านแค่แปดข้อ สังเกตไหมครับ เขียนว่าแค่แปดข้อ มันทำข้อ มันทำให้คนเห็นข้อจำกัด คอนเทนต์อันล่างสุดเนี่ย เป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะควบรวมพอสมควร หลาย หลายทฤษฎีหลายทักษะเข้ามาใช้ หนึ่งในนั้นมีคำว่าแค่แปดข้อนะครับ ความหมายคืออะไร หมายถึงกำลังบอกให้ลูกค้ารู้ว่ามันไม่ได้เยอะ แต่ถ้าไม่ได้เขียนเขาว่าแค่แปดข้อเกิดอะไรขึ้นครับ เฮ้ย เข้าไป เสียเวลาปะวะ เช็คเหรอ ก็กลัวอยู่นะ แต่แบบ เฮ้ย เสียเวลาปะวะ อืม จะเช็คดีไหมอะ แต่มันจะเยอะปะวะ อย่าพึ่งเลยแล้วกัน นึกออกไหมฮะ แต่พอเห็นแค่แปดข้อ เออ แล้วคำว่าแค่จริงๆแปดข้อก็ดูเยอะนะ แต่แบบแค่แปดข้อ นึกออกไหมฮะ มันทำให้คนรู้สึกแบบอยากกดเข้าไป แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกดเข้าไป คุณเก็บ audience ได้แล้ว ถ้าคุณติดพิกเซลเอาไว้ โอเค หรือถ้าเกิดอันนั้นเป็นคลิปวิดีโอ เล่าทีละข้อทีละข้อ คุณสามารถเก็บ audience เป็นวินาทีได้เลยครับ เป็นช่วงเวลาเป็นเปอร์เซ็นต์ของวิดีโอได้เลยครับว่าดูถึงเท่าตอนไหน นี่คือ cold audience ที่คุณต้องทำ คอนเทนต์ต้องจูงใจให้คน ให้คนทำอะไรบางอย่าง เช่นหยุดดู อ่าน หรือถ้าเกิดว่าได้ถึงขั้นมีการ ปฏิสัมพันธ์ เช่น คอมเมนต์ หรือ inbox มา อันนี้ถือว่าผลพลอยได้ที่ดีมาก แต่โค ไม่เน้นเรื่องนั้น เน้นการกระจายไปให้มากๆ มันอยู่ช่วง awareness เน้นการกระจายไปให้คนเห็นเยอะๆที่สุดเท่าที่เยอะได้ โฆษณา ต้องมาพร้อมคอนเทนต์แบบนี้ ย้ำอีกรอบนึงนะครับ โฆษณาในช่วงโคหรือ awareness ช่วงอ่อยเสนอหน้า ต้องมาพร้อมคอนเทนต์แบบนี้ครับ ถ้าเป็นคอนเทนต์แบบช่วงหลังๆที่ผมจะพูดต่อไปต่อต่อไปเนี่ย อย่าแสลนมาในช่วง awareness เด็ดขาดขออภัยที่พูดคำนี้ นะฮะ เพราะถ้าสินค้าคุณไม่ใช่สินค้านวัตกรรมจ๋าสินค้าที่แบบโอ้โหใหม่เอี่ยมมีครั้งแรกในโลกนี้ การใช้ awareness แบบการขายตรงๆ ไม่ค่อยเหมาะอะไรครับ โดยเฉพาะสินค้าที่มีคู่แข่งเยอะๆนะฮะ มีคนขายเหมือนคุณอีก มีทางเลือกให้เลือกอีก เพราะฉะนั้นคุณต้องพูดในมุมของเสนอหน้าอ่อย นะฮะ สร้าง cold audience ขึ้นมานะฮะ ช่วง aware คุณต้องต้องต้องเก็บคนเหล่านี้เอาไว้ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวในคลาสจะมีลงรายละเอียดเพิ่มในคลาส Facebook Ad Advanced นะฮะ จะมีเพิ่มก็คือว่ามันมันมีขั้นตอนการเขียนยังไงบ้างสำหรับคอนเทนต์ ก็ต้องอย่างที่บอกครับ คอร์สนี้ไม่ใช่คอร์สขาย ยิงโฆษณาอย่างเดียว แต่เป็นคอร์สที่แกะคอนเทนต์ด้วย ผมถึงต้องแยกเป็นสี่กลุ่มไง เพราะว่าคอนเทนต์แต่ละกลุ่มมันแตกต่างกันอะ เรื่องไหมฮะเพราะฉะนั้นจะสอนสี่กลุ่มด้วยคนคนละเนื้อหากันนะคนละวิธีการกัน เดี๋ยวจะแกะให้ฟังว่ามันใช้งานยังไง ไอไอเรื่องราวมันอย่างนี้นะครับ หนึ่งในนั้นคืออ่ะ ถ้ามีตัวเลขกำกับ มีสถิติกำกับ หนึ่งในสี่ เป็นไงครับ ชัดเจน ถ้าตัวเลขนี้เป็น fact ที่มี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 เนื้อหาที่มีเอ่อมีหลักที่มาที่ไปจะยิ่งดีมากๆ หนึ่งในสี่คนจะเริ่มรู้สึกว่าเชียเยอะเว้ย หนึ่งในสี่เลยนะเว้ย คนไทยมีเจ็ดสิบล้านคน หนึ่งในสี่เนี่ยราวๆสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดล้านคนเลยนะ เกือบยี่สิบล้านคนเลยนะ เราจะเป็นหนึ่งในยี่สิบล้านคนหรือเปล่าวะ เห็นนะฮะ มันเริ่มเยอะ มันเริ่มเห็น เฮ้ย หนึ่งในสี่วะ แล้วไม่รู้ตัว แต่ไม่รู้ตัวด้วย เพราะไม่ปรากฏอาการ เช็คเลยเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง call to action ชัดเจนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะแกะให้ฟังในคลาสอีกทีหนึ่งนะครับ มี call to action ด้วยนะครับ ว่าคุณเป็นหรือเปล่า เพื่อดึงให้คนไปทำกระบวนการสิ่งนี้ครับ ในช่วงของ call audience แบบนี้นะฮะ และจบด้วยการบอกว่ามันใช้เวลานานแค่ไหน ผมระบุว่าเป็นแปดข้อนะฮะ หรือบางทีอาจจะบอกว่าใช้เวลาแค่สองนาทีเอง พิสูจน์ดู เช็คดู โอเค นี่คือคอนเทนต์ที่ดึงมาจากมุมมองของการให้ความกลัว ทีนี้ยังไม่จบ กลัวอย่างเดียวไม่พอครับ เพื่อทำให้คอนเทนต์นี้มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นต้องมีสิ่งนี้ครับ proof โอเค proof นะฮะ นะฮะมีคอนเทนต์ที่ที่บวกความที่มี proof อะไรบางอย่างเกิดขึ้น มีมอกได้รับได้รับเอ่อ รางวัลนะฮะ D-Mark นะฮะ D-Mark เป็นรางวัลเรื่องการออกแบบนะครับ มีได้รับมาตรฐานมอกนะครับ มีอย.นะครับ หรือผ่านการรับรองนะครับ แล้วผู้ป่วยเบาหวานสามารถใช้งานได้ รับรองอะไรไม่รู้อะแต่ขอให้มีอะนะฮะจะทำให้ความไอความกลัวนี้มีมีน้ำหนักในการเชื่อถือเราเพิ่มมากขึ้น แถมท้ายให้นิดหนึ่ง โอเคนะฮะหาเรื่อง proof เข้ามาผสมในคอนเทนต์เข้าไปด้วย ในเนื้อหาจะดีมากๆนะจะดีมากๆ โอเคนะครับนี่คือนี่คือ proof นะครับนี่คือ proof นะครับ cold audience ทำแบบนี้ มาขั้นถัดมา ก็คือขั้นที่เป็น warm audience โอเค ก็คือช่วง consideration นั่นเองครับ ช่วงที่ชวนคุยช่วงกินข้าว ช่วงแรกนี่คืออ่อยอย่างเดียวเลยครับ อ่อยอย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ ใจเย็นๆนะ นะถึงเวลาครับ คุณกลับมา ทำคอนเทนต์แบบนี้ครับ ช่วงแรกอะขอให้เยอะไว้ก่อน นะฮะให้เยอะที่สุดไว้ก่อนนะครับ เยอะหมายถึงว่าหากลุ่มเป้าหมายนะ target นะ อย่าไปเยอะแบบคนที่ไม่ใช่ก็ไปหาเขานะไม่เอานะ นะโฆษณาช่วงนี้คือไปหา target ให้เยอะเลยครับนะฮะแล้วยิงเสนอหน้าเขาไปตลอดไปก่อนไปก่อน ให้เขาเห็นเราบ่อยๆทีๆนะฮะหรือเห็นให้จำได้เห็นไม่บ่อยก็ได้ เห็นไม่ถี่ก็ได้แต่เห็นแล้วต้องแบบประทับใจจำได้เพราะฉะนั้นคอนเทนต์สำคัญมากๆโอเคนะฮะเสร็จแล้วปุ๊บมาถึงขั้นถัดไปครับ ขั้นนี้ครับคือขั้น warm audience นะฮะหรือ consi นี่แหละครับ consideration นี่แหละครับนะฮะ warm audience ครับยังไงอะนะฮะโอเคคุณเริ่มที่จะชวนเขาคุยบ้างแล้วนะฮะได้บ้างแล้ว เพราะพวกเขาเองเริ่มรู้จักคุณแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีความพิเศษอะไรบางอย่างให้เขามอบดอกไม้ให้บ้างชวนคุยชวนคุยประมาณหนึ่งมอบดอกไม้ให้บ้างนะครับชวนกินข้าวบ้างนะครับมีของมีของขวัญของอะไรให้บ้าง พวกเราเคยเล่นเกมซิมใช่ไหม <laughs> นะฮะซิมอ่ะนะฮะจะจีบมันสามารถจีบกันได้อะเป็นมนุษย์ชีวิตคนนะฮะมาจีบกันนะฮะนะมีให้ดอกไม้มีให้อะไรแบบนี้นะฮะสามารถทำอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับนะครับโอเคด้วยการทำคอนเทนต์สำหรับกลุ่ม warm audience เช่น special for you แบบอะไรครับ รับยาทดลองไปใช้ก่อนฟรีๆ แค่กรอกข้อมูลที่อยู่ เราจะจัดส่งให้ใน ไลน์ คืออะไรอะแปลว่าตอนนี้คุณกำลังสร้าง lead แล้ว คุณกำลังสร้าง lead ขึ้นมาหนึ่ง lead แล้วครับ ดึงคนเข้าไปที่ ไลน์ โอ เอ ของคุณครับ อยากได้ใช่ไหมโอเคนะฮะฟรีจะไปเลย ซึ่งในช่วงโคเนี่ยถ้าคุณคุณอาจจะเก็บกองเฉพาะคนที่คุยกับคุณมาก่อนก็ได้ เท่าที่คนที่คนที่คุณเสนอหน้าแล้วเขาสนใจคุณจริงๆก็ได้ อันนี้คือชวนคุยถูกป่ะตอนนี้กำลังท่านชวนคุย คนเสนอหน้าเยอะแยะเลยครับ ใช้วิธีการอะไรเมื่อกี้นี้ที่ไลน์ ที่ ไลน์ โอ เอ ผมก็เล่าให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี้เห็นปะที่เป็นรูปวงกลมวงกลมหลายวงอะนะฮะนั่นแหละคือการขั้นขั้นตอนของ cold hot warm cold แบบที่ผมเล่าให้ฟังเลยนะฮะโอเคนี่คือแบบแรกนะครับโอเคเสร็จแล้วปุ๊บคุณจะได้ list ออกมานะเป็น list ออกมานะครับว่าว่าใครบ้างที่เข้ามามีส่วนร่วมมาพูดคุยกับคุณ ด้วยการดึงดูดแบบนี้นะฮะคุณจะใช้ ไลน์ ก็ได้ คุณจะใช้เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถเก็บ Data ข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับ หรือคุณจะใช้เป็นวิดีโอคลิปก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังในคอร์สอีกทีหนึ่งแต่ step เป็นอย่างนี้นะฮะโอเค เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะตามต่อครับด้วย testimonial นะฮะเช่นรีวิวหรือ case study รีวิวของคนใช้งานจริงนะครับ case study ที่เกิดขึ้นจริงๆ เป็นยังไงบ้างนะครับ เอามาใช้ตามประมาณขั้นอย่างเงี้ยครับ คือขั้นนี้มันชวนคุยชวนกินข้าวแล้ว มันเริ่มเข้าหาตัวแล้วถึงเนื้อถึงตัวแล้ว เริ่มมากขึ้นแล้ว คือจริงๆเอ่ออ่อยสักระยะหนึ่งค่อยทำนะฮะตาม step ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับสักระยะหนึ่งให้ฟังนะครับโอเคคุณหามุกบางอย่างที่ดึงพวกเขานะเข้ามายังแพลตฟอร์มของคุณแล้วเก็บ Data ได้นะซึ่งมันมีหลายตัวมากนะฮะนะครับโอเคเก็บ Data ของเขาออกมานะครับแล้วเอาตรงนั้นมาใช้ต่อในขั้นถัดไปก็คือขั้น hot นะฮะซึ่งก่อนไปขั้น hot นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าขั้นสรุปสุดท้ายให้ฟังว่าช่วง hot audience หรือช่วง conversion ช่วงที่แบบขอเป็นแฟนเนี่ยนะฮะที่เป็นการขายเนี่ยนะครับมันทำงานยังไง คอนเทนต์ประมาณไหนโอเคอ่ะพวกเราตอนนี้นะครับลองดูสิครับว่าถ้าเป็นเราเองในช่วง warm audience คุณคิดว่ากับสินค้าของคุณเองเนี่ยนะครับคุณจะจะดึงดูดเขาเขาด้วยคอนเทนต์ยังไงดี ดึงไปที่แพลตฟอร์มไหนดี ในมุมของคุณนะ ลองเขียนผมหน่อยเท่าที่คุณคิดได้นะครับโอเคอ่ะนี้รับยานะครับ ไปทดลองฟรีๆเลยนะครับ ไปใช้ก่อนฟรีๆเลย แจกของฟรีเลยครับ แค่เข้ามานะฮะกรอกข้อมูลให้พวกเรา คุณจะได้ Data แล้ว บางคนอาจไม่กรอก แต่เข้ามาถึงหน้านี้แล้ว อย่างน้อยคุณยังตามด้วย Facebook Pixel ได้อะนึกออกไหมเข้ามาแต่ไม่ไม่กรอกนะ เข้ามาหน้าเว็บไซต์แล้วแต่ไม่กรอก คุณก็ตามด้วย Facebook Pixel ได้ หรือกดเข้ามาแล้วนะฮะมาอยู่ใน ไลน์ โอ เอ แล้วนะครับ แต่ว่าไม่กดลิงก์เข้าไปกรอกต่อ อย่างน้อยคุณก็ได้คนคนนั้นเข้ามาอยู่ใน ไลน์ โอ เอ แล้วนึกออกไหมคุณ broadcast นะครับ warm อีกเรื่อยๆได้ broadcast warm อย่างนี้เรื่อยๆได้จนกว่าจนกว่าเขาจะเข้ามาเป็นเป็น hot audience นะฮะเป็นเป็น audience ระดับที่สามารถที่จะเริ่มที่จะขอเป็นแฟนได้แล้วอะ โอเคครับ คอร์สนี้นะครับ ตอนนี้ยังลงทะเบียนได้อยู่นะครับ ตอนนี้ราคาปรับมาเป็น หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทแล้ว ก่อนจะปรับขึ้นอีกทีนึงพรุ่งนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะฮะ แต่ว่าล่าสุดคือมีแถมคอร์ส Facebook Ad Shortcut ให้ด้วยนะฮะ มูลค่า สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ เพื่อไปปูพื้นฐานก่อนนะฮะ นิดต้องเรียนนะนะฮะ นิดนิดนี่รู้สึกจะลงคอร์สนี้ไปแล้วนะครับ ต้องเรียนก่อนนะครับ ถ้าไม่เรียนคุณจะตามผมไม่ทันจริงๆนะ ซึ่งผมอยากจะอยากจะอัดเนื้อหาลึกๆให้เต็มที่เลยสำหรับคนที่นะฮะมาเรียนในคลาสนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่วงขอเป็นแฟนเนี่ยเนี่ยแหละครับ สรุปสุดท้ายแล้วของหมอนี่ครับนะช่วง hot audience นะฮะ โอเค hot audience นะครับก็คือช่วง conversion นี่เองครับ ช่วงขอเป็นแฟนเลยครับ คุณ offer เลยครับ แบบที่คุณพลอยสายทำเนี่ยแหละ นี่คือเสนอ offer เลยครับ hot คือการเสนอ offer หลายคนไม่เข้าใจผิดนะฮะ เอาไปใช้ในช่วง conceive ช่วง warm หรือช่วงที่เป็น cold audience หรือช่วง awareness นะครับโดยการนำเสนอนะครับส่วนส่วนลดส่วนแถมของให้อะไรก็ตามแต่นะครับ ที่ไม่ใช่ของฟรีอ่ะที่ต้องจ่ายตังค์อ่ะนะครับนะถึงแม้จะจ่ายถูกลงก็ตามแต่ยังไม่ใช่จุดนั้นครับ คุณยังรีบขอเป็นแฟนไม่ได้ เร็วเกินไป พอเข้าใจผมนะนะฮะเร็วเกินไปครับ แต่ช่วงนี้ครับช่วง hot ครับ คุณ offer เลยครับ คุณมีอะไรดีนะครับ ซึ่งผมเล่าเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อเมื่อ อี พี ที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ประมาณนี้แหละ ลองไปไล่ดูอีกทีนึงครับนะฮะ เช่นการทำ bundle นะครับ การทำ bundle นะครับ จัดแพ็คสองแถมหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะ หรือขวดใหญ่บวกขวดเล็กลดราคา เรื่องนี้กลับไปดูครับ ผมพูดเรื่องนี้ไว้เยอะแล้วนะครับนะฮะ ไปดูในในไลฟ์ที่ผ่านมา อี พี ต่างๆที่ผ่านมารวมถึงไปดูใน Digital Media Planning Course ตรงนี้ครับนะครับ Digital Media Planning สองพันยี่สิบ นะครับ คอร์สเรียนฟรีที่ผมจัดให้นะฮะในกลุ่มปิด ใครยังไม่ได้เข้านะครับ ก็ขอลิงก์เข้ากลุ่มได้นะครับ หรือพิมพ์บอกไว้ก็ได้นะครับนะฮะผมจะสอนให้ให้ตลอดนะครับ เป็นคอร์สฟรีที่ทำไมต้องอยู่ในกลุ่มปิด เพราะว่าเรื่องบางเรื่องผมพูดภายนอกไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องยกตัวอย่างออกมานะครับ ไม่สามารถพูดภายนอกได้นะก็เลยพูดในกลุ่มนะฮะ แต่ถ้าเป็นไลฟ์ฟรีอย่างนี้ก็จะมีทุกวันพุธอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าในกลุ่มเนี่ยคุณไปตามดูเถอะ ตอนนี้ผมทำเรียงลำดับไปให้ด้วยนะครับ ว่าอันไหนพูดก่อนไหนพูดหลังนะครับ ไปไล่ดูได้เลยนะครับ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเข้าซะ ใครยังเข้ากลุ่มไปแล้วแต่ยังไม่ดูอะไรยังไม่ดูคลิปทุกตัวนะครับ ไล่ดูคลิปทุกตัวครับนะฮะ คุณสามารถทำความเข้าใจเรื่องของการสื่อสารการตลาดได้ในแบบในขั้นในขั้นที่แบบพร้อมพอที่ทำจริงทำจังกับมันได้นะฮะ ประมาณนึงทีเดียวนะฮะ กับกลุ่มนี้นะฮะ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับ กลับมาตรงนี้คือ hot audience นะฮะ ช่วง conversion นะครับ ช่วงที่เป็นขอเป็นแฟนเนี่ย คุณเสนอ offer เลยฮะ คบกับพี่เนี่ยนะครับ พี่มีสินสอดให้ ห้าล้านนะ โอเค เดี๋ยวพี่ซื้อรถเบนซ์ให้หนึ่งคัน นี่นี่นี่คือนี่คือ hot audience นะฮะก็คือแบบคนที่แบบพร้อมประมาณหนึ่งแล้วอะนะครับ ซึ่งถ้าเขาไม่มีใจให้เรา เขาไม่เคยไปกินข้าวกับเราเลย เขาไม่เคยไปดูหนังกับเราเลย ถ้าคุณรีบไปเสนอส่วนลดส่วนแถมนะฮะ มันเร็วไปที่คนหนึ่งจะยอมแต่งงานกับคุณอะ แบบเดียวกันเลยครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบให้ข้อเสนอนะครับ แต่ถ้ากรณีว่าคุณคัดกรองมาแล้วว่าไอ้ hot audience เนี่ยมันใครยังไง ข้อเสนอนี้คุณยัดเลยครับ คุณมีอะไรตอนนี้ให้เลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเขามีใจให้คุณตั้งแต่ไปกินข้าวรอบที่สองที่สามแล้วครับ นะฮะหรือไปดูหนังให้กับคุณรอบที่สองที่สามแล้วครับนึกออกไหมฮะเพียงแต่ว่าเอ่ออาจจะ อาจจะวางตัวไว้สักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ลูกค้าบางคนเองก็ไม่ครับก็ก็จู่โจมเราเลยนะครับด้วยการเฮ้ยมีข้อเสนออะไรบ้างลองเสนอมาสินะครับโอเคงั้นดูตรงนี้จังหวะให้ดีครับนะฮะทำ bundle หรือทำ discount เนี่ยฮะรับส่วนลดสองต่ออย่างเงี้ยครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือลดชิ้นต่อไปก็ได้ นะฮะอยู่ที่เราเลยครับนะครับที่จะวางยังไงนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอตรงนี้นะซึ่งข้อเสนออันนี้ผมคัดมาให้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น นะฮะที่เป็นข้อเสนอในช่วงของ Audience มีอะไรบ้างนะครับในคอร์สมีมีสอนเพิ่มนะฮะขออนุญาตขายของนิดนึงนะนะครับให้ฟรีแล้วก็ขอขอขายของด้วยนะ <laughs> นิดนึงนะฮะนะฮะอันนี้ส่วนฟรีก็ว่าไปนะครับดึงมาให้ส่วนหนึ่งนะครับโอเคนะฮะหรือหรือหรืออ่ะแถมอีกอันหนึ่งนะฮะ mistake คืออะไร ผมรู้ว่าคุณสนใจอยู่ แต่น่าเสียดายที่โปรโมชั่นมันหมดไปแล้ว นะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับเราให้สิทธิพิเศษ สำหรับคุณอีกครั้งนี่สำหรับคนที่พลาดโอกาสไปครับ mistake ไปครับให้อีกรอบหนึ่ง คือถ้าคุณกรองคนได้ทุกอย่างจบ ถ้าคุณรู้ว่าคนนี้อยู่ใน hot warm หรือ cold aware conceive conversion นะฮะอ่อยชวนคุยหรือขอเป็นแฟนถ้าคุณรู้ว่าเขาอยู่กลุ่มไหน คุณจะรู้คุณต้องทำยังไง คุณจะอ่อยพอ คุณจะชวนคุยคุณจะชวนกินข้าวคุณจะชวนดูหนังหรือคุณจะขอเป็นแฟน ปัญหาคือหนึ่งคุณต้องดูให้ได้ก่อนทำให้ได้ก่อนว่าคุณจะแบ่งกลุ่มเหล่านี้ยังไง โอเคดูให้ได้ก่อนนะครับนะฮะซึ่งผมเล่ารายละเอียดไปพอสมควรแล้วในการแบ่งกลุ่มนะฮะเทคนิคต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดอยากรู้วิธีการเซตทั้งหมดเลยเนี่ยอยู่ในคลาสนะครับมีบอกอยู่อันที่หนึ่งอันที่สองคือพอรู้แล้วปุ๊บคุณจะ คุณคุณรู้แบ่งกลุ่มยังไงแล้วอันที่สองคือแล้วคุณจะนำเสนอคำพูด ยังไงให้เขาไปกับเราด้วย ไม่ว่าจะไม่ว่าจะจังหวะการอ่อย ไม่ว่าจังหวะการชวนคุย คือแยกอุตส่าห์แยกกลุ่มแล้วแต่ดันทะลึ่งทำคอนเทนต์ผิดจังหวะ พลาดนะครับ คุณรู้แล้วว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่คอนซีแต่ดันไปขายของไปขอเป็นแฟนซะเป็นไงฮะ ก็มีโอกาสสูงมากครับที่เขาอาจจะไม่เอา แต่ก็มีบางคนอาจจะแบบเออเอาก็ได้วะจังหวะนี้กำลังอยากได้พอดี ก็มีแต่ก็เสี่ยงนิดนึงนะครับ โอเค ซึ่ง mistake เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยนะครับในการนอกจาก bundle นอกจาก discount แล้วนะแล้วก็ mistake อีกอันหนึ่งนะครับสามอันนี้ที่ผมคัดเลือกมามาให้พวกเราดูก่อนนะครับ คือเป็นส่วนหนึ่งของ offer นะครับในส่วนของ hot audience นะครับ ซึ่ง mistake ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะเอามานำเสนอในช่องต่างๆได้ด้วยการเก็บ Data ข้อมูล ผ่านระบบที่คุณมีให้ใช้อยู่แล้วฟรีๆนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ผมจะสอนคุณโดยเฉพาะเรื่องของ Facebook นะครับ คุณเอามาส่งอีเมลเพิ่ม คุณเอามาทำติดพิกเซลแล้วยิงโฆษณา Facebook ใส่ หรือแม้กระทั่งคุณ broadcast ผ่าน ไลน์ โอ เอ ก็ได้ ซึ่งผมสอนไปแล้วไง วันนี้ก็พูดถึงไปเลยว่าสามารถติดแท็กติดอะไรได้ถูกไหมนะครับ เพื่อทำให้คุณสามารถที่จะ broadcast ไปหาคนที่ เฉพาะจริงๆได้